สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ปิ่มก็ได้เวลามา แยกพอร์ตเจ้าตัวอ้วนนะคะลายท็อปแล้ว นี่นะคะพี่ปิ่มสั่งมาทางออนไลน์นะคะเป็นพอร์ตแบบนี้นะคะก็เราจะต้องมาแยกเขานะคะแต่ทีนี้การแยกพอร์ตเนี่ยมันก็จะต้องมีวิธีนะคะ ทำกันยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เราจะนำเจ้าลายท็อปตัวอ้วนเนี่ยนะคะออกมาจากพอร์ตยังไงนะคะก็พี่ปิ่มซื้อมา แล้วก็วางพักไว้นะคะในที่ร่มนะคะก็เกือบอาทิตย์แล้ว ก็ได้เวลาที่จะ ให้เขา ออกมาแยกกระถางนะคะแล้วก็เพื่อนำไปล่อรากหรือลงปลูกต่อไปนะคะวิธีง่ายๆก็คือเรายกกระถางมานะคะแล้วใช้ฝ่ามือเนี่ย ปิดเอาไว้แล้วก็คว่ำนะคะ นี่น้องเขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะเราต้องให้ดินวัสดุปลูกนะคะแห้งสนิทก่อนนะคะก่อนที่จะนำมาแยกนะคะ ถ้าเกิดว่าที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยเขาแห้ง สนิทแล้วเราวางไว้ในที่ร่มสัก 2-3 วันอย่างเงี้ย เราก็สามารถแยกพอร์ตได้นะคะแต่ตอนที่พี่ปิ่มซื้อมาเนี่ยกระถางเนี้ยจะมีความชื้นนิดนึงนะคะพี่ปิ่มก็เลยทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งดีกว่า เพื่อความแน่ใจนะคะ แล้วเราก็ บิดินออกมานะคะ เห็นไหมคะ บิดินออกมา อันนี้วัสดุปลูกของเขานะคะก็จะเป็นวัสดุปลูกที่ค่อนข้างโปร่งนะคะเห็นไหมคะมีเพอร์ไลท์มี หินภูเขาไฟพีทมอสนะคะค่อนข้างโปร่งอยู่แล้ว ส่วนไหนแยกได้เราก็แยกไว้ก่อนแบบนี้นะคะ คือดินเขาค่อนข้างที่จะร่วนมากนะคะไม่จับตัวกันเป็นก้อนเลย รากยาวๆเราจะทิ้งไว้ อีก แยกออกมานะคะ รากยาวๆแบบนี้เราก็แยกออกนะคะ เห็นไหมคะมีต้นเล็กๆด้วยถ้าซื้อมาเป็นพอร์ตแบบนี้นะคะก็ต้องจับเขาแยกแบบนี้ดูก่อน ไข่มุก เจ้านี้นะคะค่อนข้างที่จะเต่งตึงนะคะ ไม่ค่อยเหี่ยวเลยนะคะ แสดงว่าก็อย่างที่บอกนะคะ น้องเพิ่งได้รับน้ำมา ก็เลยคือ อวบอ้วนสวยทีเดียวนะคะ นี่ที่ปิ่มนี่ก็คือเหมือนกับแยกคัดไซส์ไปนะคะว่า ไซส์ไหน ไซส์เล็กๆอยู่กับเล็กๆไปก่อนนะคะ นี่นะคะ ดินเขาน่าจะเป็นดินที่เขา เพาะเองนะคะ ร่วนมากๆเลยนะคะ เราสามารถที่จะ คือไม่ต้องดึงรากเก่าก็ได้นะคะ คือ ลงปลูกน้องก็ได้เลยนะคะ แบบอย่างเช่นเราจะแยกออกมาแบบนี้นะคะ แยกออกมาโดยที่ไม่ให้รากเขาเสียหายนะคะ อย่างเงี้ย แยกออกมาแล้วก็ สลัดดินแล้วก็ไปลงปลูกได้เลยนะแบบเนี้ย เนี่ยเราบีบเป็นก้อนอย่างเงี้ย อันไหนที่มันไม่แตกเนี่ยเราสามารถไปลงปลูกได้เลยนะคะ พี่ปิ๋มจะล่อรากใน วิธีล่อรากแบบน้ำนะคะ วันนี้ จะแบ่งไว้ล่อรากแบบน้ำให้เพื่อนๆได้รับชม เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะคะว่า ขั้นตอนต่อไปทำอะไรกัน ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัดรากกันนะคะ เพื่อที่จะ ร่อรากนะคะ ส่วนนี้เราแบ่งไว้2กลุ่มกับ ต้นเล็กๆกับต้นใหญ่ๆนะคะ ดึงเบาๆนะคะ แล้วก็ ตัดราก แต่วันนี้นะคะ คลิปนี้ครั้งที่แล้วนะคะ เรา ร่อรากแบบวิธี ใช้หินภูเขาไฟนะคะ แต่ครั้งนี้พี่ปิ๋มจะ ใช้วิธี ล่อรากด้วยน้ำนะคะ ก็อยากจะลองหลายวิธีนะคะ ให้เพื่อนๆได้ รับชมนะคะ แล้วก็ คือศึกษาไปด้วยกันนะว่า อะไรมันดีนะคะ แต่พี่ปิ่มคิดว่านะ อะไรที่ดีเนี่ยคือ อะไรที่สะดวกเรามากกว่า <laughs> พี่ปิ่มคิดว่านะ คือสิ่งที่สะดวกคือเป็นสะดวกสำหรับเราเนี่ยพี่ปิ่มคิดว่า มันก็ดีสำหรับเรานะคะ บางทีการเลี้ยงต้นไม้เนี่ยนะคะ เราก็ต้องเหมือนกับว่าสร้างนิสัยให้เขานะคะ คือ ให้เหมาะกับเราด้วยนะ ในบางพันธุ์บางสายพันธุ์อย่างเงี้ย เราสามารถดัดนิสัยเขาได้นะ แต่ไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ คือหมายความว่า ให้เขาเหมือนกับพบกันคนละครึ่งทาง เพื่อนๆนึกออกไหมคะ ต้นไม้ครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่งมาพบกันตรงกลาง นะคะ คือเพราะบางทีเนี่ย บางสายพันธุ์เนี่ยเขาก็สามารถปรับตัวกับ สถานที่เลี้ยงของเราได้นะคะ ต้องศึกษาต้องเลี้ยงกันไป พี่ปิ่มจะตัดให้เขานะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นรากไหมคะ ให้เป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยออก คือตัดให้เขา เห็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีการล่อรากด้วยน้ำนะคะ พี่ปิ่มจะใช้ภาชนะเป็นถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราจะใช้สกอตเทปนะคะ มาทำเป็น ตะข่าย เป็นรูนะคะ เหมือนกับว่า เราจะติดสกอตเทปในถ้วยที่ถ้วยบนถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ ทำให้เขา คล้ายๆว่าเป็นช่องนะคะ เพื่อนๆนึกออกไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ทิ้งระยะ ไว้ให้เป็นช่องนะคะ ติดให้เขาสับหว่างนะคะ ให้เขาเป็นช่องแบบนี้นะคะ สามารถที่จะวาง น้องได้แบบนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะ ติดเขาจนหมดนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นตัวแรปแตงโมก็ได้นะคะแรปผลไม้อะค่ะ คือใช้คลุมเอาแล้วก็ ใช้ ไม้จิ้มฟันหรือไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มเป็นรูให้กับน้องก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่ปิ๋มหาแรปแตงโมไม่ได้ ก็เลยใช้วิธีเป็นสกอตเทปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำน้ำมา ใส่ที่ถ้วยนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นช่องเหลือช่อง ก็จะมีช่อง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 เป็นตะข่ายเป็นรูที่เราเว้นว่างไว้นะคะ เดี๋ยวพี่ปิ่มจะนำน้ำมาใส่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ใส่น้ำลงไป เพื่อนๆจะสะดวกใส่น้ำก่อนแล้วค่อยติดสกอตเทปก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเลยนะคะ แต่พี่ปิ่มกลัวน้ำหกเพราะว่า ถ่ายกล้องไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะโดนน้ำ ใส่เบาๆ ให้ กะระยะดูนะคะ ให้สูงนิดนึง คือเราจะให้ตัวรากเขาเนี่ย โดนน้ำปิ่มๆนิดนึงนะคะ ก็จะให้น้ำสูงนิดนึง นะคะ คือ ปิ่มเอาแค่ปิ่มน้ำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมก็ได้นะคะ แล้วเราก็นำน้องมาวาง นะคะ ที่ตัดรากแล้วนะคะ โอ้อย่าโฟกัสที่เล็บพี่ปิ๋มนะคะ วางแบบนี้ตามช่องที่ เราได้เจาะเอาไว้นะคะ แบบนี้ แบบนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆน้องก็จะลงช่อง พอดีพอดีอุ๊ยน้องเอ็นนะคะ น้องเอ็น ต้นที่ยาวก็อาจจะมีล้มบ้างอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ปิ๋มหยิบน้องก่อน เราสามารถเบียดน้องลงไปได้ เอาแค่แบบ ปลายล่างโดนน้องนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่ปิ๋มปรับกล้องให้มองเห็นชัดๆนะคะ นี่นะคะ ปิ๋มจะวางน้องไว้ เบาๆนะคะอย่ากดมากเดี๋ยวสกอตเทปจะไปบาดตัวน้องนะคะ วางให้พออยู่นะคะ อันนี้ใหญ่น้องอ้วนละกันน้องอ้วนลงไป ปลายเขาก็บางต้นก็ถึงน้ำบางต้นก็ไม่ถึงน้ำนะคะ แต่เดี๋ยวพี่ปิ๋มจะเติมน้ำไปอีกนิดนึง เติมน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ตัวรากเขาก็จะแตะน้ำนิดนึงนะคะ แตะน้ำอยู่นิดนึงเช็คดูเขบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรนะคะแต่อย่าให้ต้นเขา โดนน้ำเอาแค่รากนะคะ เอาแค่รากที่โดนนะคะเดี๋ยวเราเช็คดู โอเคเดี๋ยวเน่านะคะเอาแค่รากไปปลาย นะคะ เอียงบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรแต่เราอย่าให้ต้นโดน ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีล่อรากแบบน้ำนะคะเราก็วางเขาไว้ในที่ร่มนะคะ คือมีแสงถ่ายมีแสงผ่านนะคะแต่ไม่ใช่แสงแดดจัดนะคะคือมีเขาเรียกอะไรมีความสว่างอะแต่ไม่ต้องโดนแดดนะคะ แล้วก็วางเขาไว้เดี๋ยวเราจะรอดูนะคะว่ากี่วันรากเขาถึงจะมานะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะที่ติดตามชมคลิปจนจบนะคะอย่าลืมนะคะก็มีอะไรนะคะพูดคุยกันได้ใต้โพสต์แล้วก็ทักทายกันได้ที่ Pim diary นะคะเพจ Pim diary แล้วก็ IG Pim diary Cactus นะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ